ก่อนทำการนวด จะต้องทำความสะอาดเท้าผู้ถูกนวดให้สะอาด แล้วเช็ดให้แห้ง การไหว้ก่อนนวด เพื่อเป็นการขออนุญาตและระลึกถึงครูบาอาจารย์ จากนั้นผู้ถูกนวดอยู่ในท่านอนหงายขาเหยียดตรง ผู้นวดนั่งคุกเข่าที่ปลายเท้าของผู้ถูกนวดการนวดแบบเชลยศักดิ์ผู้นวดจะทำการนวดตั้งแต่ปลายเท้าเรื่อยไปจนถึงศีรษะโดยเริ่มจากเท้าซ้ายก่อนผู้นวด จัดส้นเท้าผู้ถูกนวดให้ห่างกันเล็กน้อยจับปลายเท้าซ้ายทับปลายเท้าขวาแล้วใช้มือทั้งสอง กดโน้มลงนับ หนึ่ง ถึงสิบ แล้วปล่อยเสร็จแล้วสลับปลายเท้าขวาทับปลายเท้าซ้าย ใช้มือทั้งสองกดโน้มลง นับ หนึ่งถึงสิบ แล้วปล่อย จากนั้นจับปลายเท้าทั้งสองข้าง ดันปลายเท้าเข้าหาตัวผู้ถูกนวด นับหนึ่งถึงสิบ แล้วปล่อยเสร็จแล้ว ออกแรงกดปลายเท้าทั้งสองข้างโน้มลงพร้อมกัน นับหนึ่งถึงสิบ แล้วปล่อย จากนั้น ใช้มือซ้ายจับปลายเท้าขวาให้เอียงไปด้านใน แล้วใช้นิ้วหัวแม่มือขวา กดข้างกระดูกสันหน้าแข้งด้านนอก นวดจากใต้เข่าลงมาที่บริเวณข้อเท้าในทิศทางลงอย่างเดียว สามรอบ เสร็จแล้วใช้นิ้วหัวแม่มือ กดนวดคลึงไปทั่วบริเวณหลังเท้า ร่องนิ้วเท้า อาจใช้มือซ้ายช่วยนวดคลายกล้ามเนื้อหลังเท้าได้ จากนั้นนวดคลึงโคนนิ้วเท้า และข้อนิ้วเท้า แล้วดึงนิ้วเท้าทีละนิ้ว เริ่มจากนิ้วหัวแม่เท้าจนถึงนิ้วก้อย จากนั้นเปลี่ยนเป็นมือขวา จับปลายเท้าซ้ายเอียงเข้าด้านใน แล้วใช้นิ้วหัวแม่มือซ้ายกดข้างกระดูกสันหน้าแข้งด้านนอก นวดจากใต้เข่า ถึงข้อเท้าในทิศทางลงอย่างเดียวสามรอบ เสร็จแล้ว ใช้มือซ้ายจับปลายเท้า ใช้นิ้วหัวแม่มือขวากดนวดคลึงให้ทั่วบริเวณหลังเท้าและร่องนิ้วเท้า จากนั้น นวดคลึงโคนนิ้ว ข้อนิ้ว และดึงนิ้วเท้าทีละนิ้ว เริ่มจากนิ้วหัวแม่เท้าถึงนิ้วก้อย เสร็จแล้ว ผู้นวด นั่งคุกเข่าทับส้นเท้า หัวเข่าตรงกับส้นเท้า แยกขาออกเล็กน้อย แล้วใช้นิ้วหัวแม่มือทั้งสองข้าง กดนวดใต้ฝ่าเท้าสามแนว แนวที่หนึ่ง แนวใต้นิ้วหัวแม่เท้า โดยการลงน้ำหนักทีละข้าง และโยกตัวตามที่กดตามแนวฝ่าเท้า นวดแนวละสามเที่ยว แนวที่สอง แนวใต้นิ้วกลาง และแนวที่สาม แนวใต้นิ้วก้อย เสร็จแล้ว วางนิ้วหัวแม่มือทั้งสองข้างลงที่ใต้ตาตุ่ม กดเปิดประตูลม นับหนึ่งถึงสิบ ค่อยๆปล่อย จากนั้นผู้นวด ใช้นิ้วหัวแม่มือทั้งสองข้างกดนวดบริเวณขาด้านในท่อนล่างสามแนว โดยการกดโยกลงน้ำหนักสลับซ้ายขวา เริ่มจากแนวที่หนึ่ง แนวชิดกระดูกสันหน้าแข้ง นวดจากข้อเท้าถึงใต้เข่า นวดขึ้นลงสามรอบ แนวที่สองแนวใต้ตะตุ่ม เริ่มจากใต้เข่าจนถึงข้อเท้า นวดขึ้นลงสามรอบ แนวที่สาม แนวเอ็นร้อยหวาย เริ่มจากข้อเท้าถึงใต้เข่า นวดขึ้นลงสามรอบ จากนั้นผู้นวด ขยับขึ้นไปอยู่ระหว่างขาของผู้ถูกนวด ใช้มือทั้งสองข้าง นวดคลึงที่บริเวณหัวเข่า และบนลูกสะบ้าเข่า เสร็จแล้วใช้มือทั้งสองช้อนขาท่อนบน ออกแรงยกคลายกล้ามเนื้อพร้อมกันทั้งสองข้าง จากเหนือเข่า จนถึงต้นขา แล้วใช้ฝ่ามือทั้งสองข้าง กดนวดหน้าขาท่อนบน ลงน้ำหนักสลับกับการโยก โยกซ้ายกดซ้าย โยกขวากดขวา เริ่มจากโคนขา ไล่ลงถึงบริเวณเหนือเข่า ขึ้นลงสามรอบ เสร็จแล้วผู้นวดจัดขาข้างซ้ายของผู้ถูกนวด ให้งอเข่าเล็กน้อย ผู้นวด นั่งคุกเข่าก้นลอย ใช้มือซ้ายวางบนโคนขา และมือขวา วางทับมือซ้าย โน้มตัวออกแรงกด นับหนึ่ง ถึงยี่สิบ แล้วค่อยๆปล่อย ปล่อยให้เลือดวิ่งไปตามปลายเท้า แล้วค่อยเหยียดขาผู้ถูกนวดให้ตรง จากนั้นเปลี่ยนเป็นจัดขาข้างขวาให้งอเข่าเล็กน้อย ผู้นวดขยับตัวหันไปทางด้านนอก นั่งคุกเข่าก้นลอย ใช้มือขวาวางบนโคนขา และมือซ้าย วางทับมือขวา โน้มตัวออกแรงกด นับหนึ่งถึงยี่สิบ แล้วค่อยๆปล่อย ปล่อยให้เลือดวิ่งไปตามปลายเท้า แล้วก็เหยียดขาผู้ถูกนวดให้ตรง เสร็จแล้ว จัดท่าผู้ถูกนวด ให้งอเข่าข้างซ้ายเล็กน้อย ผู้นวดนั่งคุกเข่าทับส้นเท้าอยู่ที่ปลายเท้าซ้ายของผู้ถูกนวด กดนวดแนวที่หนึ่ง แนวนิ้วหัวแม่เท้า เริ่มจากส้นเท้า จนถึงเนินนิ้วหัวแม่เท้า กดขึ้นลงสามรอบ